สมุนไพรที่ใช้เป็นอาหารในการป้องกันโควิดได้นะครับ ซึ่งผมมีวิจัยชัดเจนนะครับ จริงๆแล้วมีอยู่สามกลุ่มแต่กลุ่มที่เป็นอาหารที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า มีสารสำคัญที่ช่วยแก้ เรียกว่าลดฤทธิ์ ช่วยมีฤทธิ์ในการที่จะลดโอกาสติดเชื้อโควิดไวรัสซึ่งมีวิจัยนะครับ อันแรกก็เป็นพลูคาวหรือผัก คาวตองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็มีเอ่อเรียกว่าเป็นควอซิตินนะครับกับรูติน นะครับ ซึ่งตรงนี้มีผลการวิจัยที่บอกว่า ลดในการที่จะจัดการกับเชื้อไวรัสโควิดได้ด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นผลไม้ตระกูลส้ม นะครับ เป็นส้มมะนาวมะกรูดส้มซ่านะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะอยู่ที่ใต้เปลือกนะครับ หอมแดงนะครับ มีสาร คิวซอรีนนะครับมะรุม ใบหม่อนใบหม่อนกับลูกหม่อนเองก็มีรูตินมากเช่นเดียวกันขมิ้นชันคิวเคอร์มินเองเนี่ยครับก็มีผลในการทดลองที่สำคัญคือกะเพราด้วยนะครับ ส่วนสารที่มีวิตามินซีสูง แล้วก็มีกลุ่มของไบโอฟลาโวนอยด์สูงที่ช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานนะครับ ก็มีกลุ่มของดอกขี้เหล็กยอดมะยมใบเหลียงฟักข้าวคะน้า ผักหวาน พริกชี้ฟ้า ผักมะรุม ยอดสะเดามะระขี้นก ผักเชียงดาว แล้วก็ผักแขวผักแขวนะครับ ก็อีก ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกกลุ่มของมะขามป้อมและผลไม้สีต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ถือว่าเอ่อเรียกว่าเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายร่างกายให้กับพวกเรานะครับ เป็นผักพื้นบ้าน พลูคาวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ เห็ดต่างๆ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่ง เรียกว่าของทางประเทศจีนเองเนี่ยเขาก็แนะนำนะครับ ให้รับประทานด้วยที่สำคัญคือตรีผลาของเราที่มีสมอไทย สมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อม ซึ่งมีวิตามินซีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่พวกเรารู้สึกว่านอกเหนือจาก พักผ่อนเพียงพอรับประทานอาหารให้ครบหมู่แล้วเนี่ย ถ้ารับประทานอาหารกลุ่มนี้ได้ก็จะดีขึ้นนะครับ